สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อยุธยานะครับ อันนี้ก็คือวัดมงคลบพิตรนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด มาไหว้พระนะครับ มาไหว้พระวัด มงคลบพิตรวัดพระวัดใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังปิด ซ่อมบำรุงอยู่นะครับ ปิดปรับปรุงนะครับ ก็เข้าไปไหว้พระได้นะครับ แต่ว่าองค์พระจะถูกปิดล้อมรอบหมดเลย เพราะว่าเขากำลังซ่อมบำรุงใหม่อยู่ ปิดปรับปรุงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตรง ตอนที่มาไหว้ตอนครั้งก่อนนะครับ ก็คือองค์พระสวยมากเลยนะครับ องค์ใหญ่มาก แล้วก็ถัดมานะครับ ทางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางนี้กัน คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบจำลองนะครับ ตอนที่สมัยแต่ก่อนนะครับ ที่ เป็นรูปเต็มนะครับ อันนี้รูปแบบเต็มก็คือผังเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี เจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญเนาะ สามกษัตริย์ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบจำลองให้ดูนะครับ ว่าแต่ก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของจริงครับนี่ อันนี้เป็นของจริง อันนี้คือสวยมากเลยนะครับ ของจริงเนี่ย โอ้ว้าวมากอะ เจดีย์สามกษัตริย์นะครับนี่ครับ ก็จะมีองค์แรกองค์สองแล้วก็องค์ที่สามนะครับ รอบๆก็จะมีเจดีย์บริวารล้อมรอบอีกนะครับ นี่ อันนี้แบบอลังการมากเลยนะครับ สวยมาก มันมีความขลังนะครับ ความเก่าแก่เนาะ อายุหลายร้อยปีอะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น ที่ท่องเที่ยวเนาะ ใครๆก็ต้องมาดู อันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ อันนี้ขนาดมาวันธรรมดานะครับนี่ นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาตินะครับ ก็มากัน อันนี้ดูครับความเก่าแก่ครับ สวยนะครับ สวยมาก ขลังมากอะ เนี่ยครับ ผ่านกาลเวลามาแบบ โอ้โห ยาวนานมากเนาะ หลายร้อยปีอะ ใครว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่อยุธยานะครับ นี่ วันนี้อากาศดีนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับ นี่เดินเที่ยวได้สบายเลยนะครับ นี่ดูครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็มีจนแบบว่าต้นพุทราโตมากเลยนะครับ เนี่ย คนต้นพุทราเยอะนะครับ ล้อมรอบเป็นเต็มรอบๆนี้ครับ อากาศดีมากวันนี้ ร่มเขาก็มีให้ยืมนะครับ ตรงท่าทางเข้าเนาะ ค่าเข้าชมก็คนไทยก็ประมาณคนละ10 บาทเองนะครับ นี่ดูสถานที่ สวยมาก เนี่ยใครว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เราดูในแบบจำลองกันนะครับ อันนี้ก็ถ่ายหลายๆมุมนะครับ ก็เดินรอบๆองค์เจดีย์นะครับ ก็จะมีหลายมุมให้ดูเนาะ มุมทางนี้ก็สวย เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นอุโบสถมั้ง ทางเนี้ย แล้วก็เดินรอบๆไปนะครับ สวยมาก เนี่ย อลังการมากเลยอ่ะ อันนี้ก็มาเป็นรอบที่3แล้วนะครับ แต่ก็ยังแบบสวยอยู่อะ ชอบมาดูนะครับ ก็ไปหลายๆวัดนะครับ ก็มาไหว้พระอยุธยาเนาะ เพราะว่ามีหลายวัดมากเลย อยุธยา วันเดียวก็เที่ยวไม่หมดอะครับ ใครมาก็เช่ามอเตอร์ไซค์มาขี่รอบๆกันได้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นมุมทางนี้นะครับ ทางทิศตะวันออก อันนี้เราก็มองทอดไปก็เป็นข้างหลังเป็นทางทิศตะวันตกเนาะ เนี่ยครับ ความเก่าแก่เนาะ อิฐโบราณ นานมากอะ ผ่านกาลเวลามา โอ้โห ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็โอ้โห อลังการมากเลย ดูครับ ตรงนี้ก็สวย นี่ก็จะเป็นมุมเก่าๆเนาะ นี่ดู นี่ อันนี้ก็นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวต่างชาติ นี่ อันนี้เขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะ โห นี่สวย มุมนี้ก็สวยครับ นี่ครับ แล้วก็เดินมาทางนี้ก็ นี่ก็เป็นต้นพุทราเนาะ เกิดขึ้นมา โอ้โห นานมากอะ ต้นใหญ่มาก รอบๆเป็นต้นพุทรา มันดูแบบ แปลกเนาะ แบบอะไรนะ แบบว่าต้นไม้ใหญ่ขึ้นมา เกิดมานานแล้วอะไรเนี้ย ต้องว่าแล้วตั้งหลายร้อยปีเนาะ สวยมากเลย วันนี้อากาศดีมากเลยครับ นี่ ร่มรื่นเย็นสบาย อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวก็ใส่ชุดไทยมาเดินเล่นกันนะครับ มาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเช็คอินกัน สวยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ